แพะร้องลั่น ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน วิ่งไปซ่อนในโรงไม้เจ้าของบ้านเชื่อให้โชคงวดนี้ วันที่ 30 เมษายน 64 ที่บ้านเลขที่ 869 หมู่ 7 บ้านเทพนิมิตรโครงการ 2 ตำบลบึงสัมพันธ์ อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้าน แล้วตกใจเพราะได้ยินเสียงแพะที่เลี้ยงไว้ เลยวิ่งเตลิดหนี เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในโรงไม้ จึงได้โทรศัพท์แจ้ง เพื่อขอความช่วยเหลือจากนายอนุสรณ์โพเดชเจ้าหน้าที่กลุ่มจิตอาสาบึงสัมพันธ์ร่วมใจ ให้มาช่วยจับตัวเงินตัวทองดังกล่าว กลุ่มจิตอาสาบึงสัมพันธ์ร่วมใจจึงได้จัดเตรียมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลาน แล้วเดินทางไปตรวจสอบพบ นางอามีนะ เจียตระกูลเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะที่ตนและสามีช่วยกันทำงานบ้านอยู่นั้น ได้มีตัวเงินตัวทองหลงวิ่งเข้ามาภายในบ้าน จังหวะนั้นฝูงแพะที่ตนเลี้ยงไว้ตกใจพากันร้องทักเสียงดัง ในจังหวะเดียวกันเจ้าตัวเงินตัวทองก็ตกใจเสียงแพะเช่นกัน จึงวิ่งหลบหนีไปซ่อนตัวในโรงไม้ข้างบ้าน หลังจากนั้นนายอนุสรณ์โพเดชเจ้าหน้าที่จิตอาสาบึงสัมพันธ์ร่วมใจจึงได้เข้าไปทำการค้นหาแต่เนื่องจากสถานที่คับแคบและมีไม้ซับซ้อนกันหลายชั้น จึงทำให้ยากต่อการค้นหาแต่เมื่อเวลาผ่านไปราว 30 นาทีก็สามารถจับตัวเงินตัวทองออกมาจากกองไม้สำเร็จด้วยมือเปล่า ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของเจ้าของบ้าน หลังจากนั้นได้นำเทปกาวมามัดปากเท้ามัดปากไว้ ก่อนทำการปล่อยคืนสู่ป่าตามธรรมชาติเนื่องจากเกรงว่าขณะนำไปปล่อยอาจได้รับอันตรายจากปลายเล็บที่แหลมคมและน้ำลายของมันได้ ด้านเจ้าของบ้านไม่พลาดที่จะนำกระดาษปากกามาจดตัวเลข จากขนาดความยาว 1.5 เมตร และน้ำหนักตัวที่ชั่งไว้ 4 กิโลกรัม ไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้ เพราะเชื่อว่าสัตว์โบราณอย่างตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้าน จะนำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก